มันมีความบางกรอบ กลับด้านค่ะ ตักใส่จานค่ะ หน้าตาเหมือนเปี๊ยบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งแกะสูตรร้านดัง เมนูจานโปรดร้านดังของคุณจะทำได้ไม่ยากอีกต่อไป เพราะเราจะมาแกะสูตรให้ทำตามกันค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเชฟแอม นรีบุญยเกียรติ Best Chef Influencer Japan Expo ปี 2025 ค่ะ และเมนูร้านดังที่เราจะมาแกะสูตรกันในวันนี้ก็คือออลั่วนางรมเฮงหอยทอดชาวเล ร้านหอยทอดเจ้าดังสูตรเด็ดเฮงหอยทอดชาวเลเนี่ยนะคะ เป็นหอยทอดร้านดังสูตรต้นตำรับจากภูเก็ตมานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยนะคะก็สืบทอดสูตรมาจากคุณแม่ที่ภูเก็ตเลยค่ะ จากร้านเฮงหอยทอดชาวเลร้านแรกที่ภูเก็ตนะคะ น่าเสียดายที่เกิดภัยพิบัติสึนามิก็เลยต้องปิดตัวลง แต่ก็ได้ย้ายมาที่กรุงเทพเปิดสาขาแรกที่ถนนเจริญนครค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะร้านก็ถูกบริหารด้วยคนรุ่นใหม่ไฟแรงทำให้ร้านเนี่ยขยายสาขาไปมากมายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีค่ะ แล้วก็จะมีเมนูหนึ่งนะคะที่ทำให้ธุรกิจเนี้ยขยายเติบโตไปได้ในเวลาไม่กี่ปีก็คือเมนูออลัวซึ่งเมนูออลัวเนี่ยนะคะ ลักษณะของเขาก็คือจะเป็นแป้งบางกรอบด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแป้งผัดกับไข่ แล้วก็ใส่หอยนางรมตัวโตๆค่ะ และร้านนี้นะคะก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็น Best Street Food of the World จากการจัดอันดับของช่องข่าว CNN ซึ่งเป็นช่องข่าวจากอเมริกาเลยค่ะ ซึ่งทำให้ร้านเฮงหอยทอดชาวเลนะคะเป็นที่รู้จักในต่างประเทศทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ มีคนมาต่อคิวกันยาวมากเลยค่ะ ตัวเชฟเองก็เคยไปต่อคิวกับเขาด้วยนะคะ มีเพื่อนต่างชาติมาก็ต้องพาไปกินร้านนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาแกะสูตรออลั่วนางรมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ หอยนางรมตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบเนี่ยมันมีความบางกรอบมากๆเลยค่ะ สีสวยลงตัวค่ะ อย่างแรกเลยคือความหอมรสชาตินะคะ รสชาติมีความกลมกล่อม มีความสดของตัวหอยนางรม มีรสชาติของแป้งและไข่ แล้วก็มี texture ความบางกรอบเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะคราวนี้เรามาลองพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวขอลองเฉพาะตัวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ไม่เหมือนซอสพริก ไม่เหมือนซอสสำเร็จรูป มีความแตกต่างทั้งทางด้านรสชาตินะคะ มีความเผ็ดที่ไม่เผ็ดจนเกินไป แล้วก็ความหวาน ความเปรี้ยว ความเค็มเนี่ย ผสมกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มาดูความกรอบ กรอบมากๆเลย แป้งกรอบมาก มีความบางความกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยค่ะ นี่นะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวของหอยนางรมเนี่ยมันสด มันมีความหวานตามธรรมชาติ ไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าออลั่วแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปแกะสูตรกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวแป้งนะคะ โซดาเย็น แป้งมัน แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำปลา น้ำมันตราดอกไม้ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ซอสพริก ซอสพริกศรีราชา น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย พริกป่นละเอียด ในส่วนของออลั่วนะคะ น้ำมันตราดอกไม้ หอยนางรมสด ถั่วงอก ไข่ไก่ แป้งมันสำปะหลัง น้ำเปล่า ต้นหอมซอย พริกไทย ซีอิ๊วขาว คราวนี้เรามาดูวิธีการเลือกวัตถุดิบนะคะ ในส่วนของหอยนางรมนะคะ เลือกที่มีความสดนะคะ ความเต่งตึง ไม่ลีบ ไม่ฟีบ ไม่แบนนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นแปลกปลอมค่ะ อาจจะดูลักษณะของน้ำที่แช่นะคะ ไม่ขุ่นเกินไป แล้วก็ไม่มีกลิ่นออกมาค่ะ สำหรับน้ำมันที่เราเลือกมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำมันตาดอกไม้นะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำมันที่เหมาะสำหรับการทอดออกมาแล้วตัวแป้งก็จะบางกรอบค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ที่แอมใช้ซอสพริกทั้งสองอย่างเนี่ย เพราะว่าสัดส่วนของน้ำตาล แล้วก็สีสันเขาจะมีความต่างกัน เราก็เอามาผสมให้ได้รสชาติที่พอดีค่ะ ตัวพริกป่นที่เห็นเนี่ยนะคะสำคัญมากเลยค่ะ เราจะต้องร่อนให้พริกป่นเนี่ยมีความละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีเม็ดเลยค่ะ ในส่วนของตัวแป้งนะคะ เราก็จะใช้โซดาเย็นจัดๆเลยนะคะ ก็จะทำให้แป้งเนี่ยกรอบมากขึ้นไปอีกค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งเพื่อแช่เย็นกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่แป้งทั้ง3ตัวลงไปเลยค่ะ เกลือปรุงรสนะคะ น้ำปลา โซดาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราแรปแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาแป้งไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยประมาณ 30 นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูในส่วนของตัวซอสกันนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปค่ะ น้ำตาลทราย ซอสพริกแล้วก็ซอสพริกศรีราชานะคะ ใส่รวมกันไปได้เลยค่ะ ตั้งไฟค่ะ ตัวน้ำส้มสายชูนี่เราก็เติมทีละน้อยก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอให้ส่วนผสมของน้ำตาลเขาละลายเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ ถ้าเผื่อว่าตัวพริกป่นเราไม่กรองให้ละเอียดมากพอเนี่ย ก็จะทำให้รสชาติอาจจะไม่กลมกล่อมบางส่วนอาจจะเผ็ดเกินไปได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเทพักเอาไว้ในถ้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ แป้งที่เราพักไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดแป้งกันก่อนค่ะ น้ำมันใส่กระทะเล็กน้อยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ตัวแป้งที่พักไว้นะคะ เวลาเราพักไว้เนี่ย เขาก็จะนอนก้นลงไปนะคะ เราก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ ส่วนนี้นะคะ เพื่อความโปร่งเบากรอบนะคะ เราก็จะผสมน้ำมันค่ะ คราวนี้เรามาลองน้ำมันทอดก่อนนะคะ เช็คดูนะคะว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว นี่เราก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ร่อนทั่วกระทะนะคะ ไม่ให้เขาหนาเกินไปค่ะ ตัวแป้งก็มีความใสกำลังพอดีนะคะ จากนี้นะคะเราจะพักเขาไว้สักครู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอแป้งเขาเซ็ตตัวค่ะ สามารถเติมน้ำมันไปได้นะคะ ทีนี้เราก็เบาไฟเล็กน้อยนะคะทีนี้นะคะเราก็จะดูในส่วนตัวขอบที่เริ่มได้ที่แล้วเหลือตรงกลางๆนะคะ เขาก็จะไล่มา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ คราวนี้นะคะเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟนะคะ สะบัดน้ำมันออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราวางพักทิ้งเอาไว้สักครู่ค่ะ เขาก็จะกรอบขึ้น และเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ โดยการผสมแป้งมันลงไปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทยต้นหอมนะคะ แล้วก็น้ำเย็น ตัวนี้นะคะเราผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หอยนางรมลงไปค่ะ แล้วเราก็ตอกไข่ทิ้งไว้นะคะ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราจะมาผัดถั่วงอกกันค่ะ เปิดเตา ใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพักไว้ในจานค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาแป้งที่เราทอดเอาไว้แล้วนะคะ ลงไปวางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวออลัวนะคะ ลงไปผัด ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางนะคะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็เอาไข่ลงไปค่ะ ประมาณนี้เราไม่ต้องให้ไข่เขาสุกมากนะคะ เพราะว่าด้วยความร้อนของเขาเองเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะทำการสุกต่อค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูออลั่วนางรมจากร้านเฮงหอยทอดชาวเล แกะสูตรโดยเชฟแอมค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นฉบับจากร้านเฮงหอยทอดชาวเลนะคะ ด้านนี้ก็เป็นแกะสูตรโดยเชฟแอมค่ะ หน้าตาภายนอกนะคะ ความกรอบของแป้งนะคะ ในส่วนของออลั่วแล้วก็หอยนางรมและตัวน้ำจิ้มนะคะ เหมือนกันมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมค่ะ เริ่มจากตัวของออลั่วก่อนนะคะ รสชาติกลมกล่อมมีความอูมามิ มีความหอมของพริกไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแกะสูตรกันค่ะ สำหรับตัวแกะสูตรนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ มีความอูมามิ มีความหอมของพริกไทยเหมือนกันค่ะสำหรับตัวออลั่วนะคะ ตัวนี้ทั้งสองตัวนะคะ ก็มีความหนึบหนับของตัวแป้งนะคะ แล้วก็รสชาติของไข่ที่ผสมลงไปนะคะ ก็มีความเข้มข้นมากค่ะ คราวนี้มาดูแป้งกรอบกันนะคะ สำหรับตัวต้นฉบับนะคะ รสชาติมีความเข้มข้น แล้วก็มีความกรอบบางมากๆเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวแกะสูตรค่ะ ตัวแกะสูตรเนี่ยมี texture ของความบางและกรอบมากๆเลยค่ะ ในส่วนของสีก็จะมีความอ่อนลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าคล้ายกันมากๆค่ะ คราวนี้เราไปน้ำจิ้มนะคะสำหรับตัวต้นฉบับค่ะ รสชาติของน้ำจิ้มนะคะ มีความจัดจ้าน เปรี้ยว หวาน เค็ม ครบรสมากค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวแกะสูตรนะคะ ความจัดจ้าน เปรี้ยว หวาน เค็ม เหมือนกันทั้งหน้าตาสีสันแล้วก็รสชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะคะ เอาลั่วถั่วงอกแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ สำหรับตัวต้นฉบับนะคะ รสชาตินะคะมี texture ของความนุ่มหนึบของออลั่วนะคะ ความหวานสดของตัวหอยนางรม และความกรอบของแป้งบาง กับได้รสของซอสน้ำจิ้มนะคะ ที่มีความจัดจ้านตัดมันได้ดีมากเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวแกะสูตรนะคะ สำหรับตัวแกะสูตรนะคะ มีความกลมกล่อม ตัวออลั่วมีความหนึบ ตัวแป้งมีความบางกรอบ แล้วก็ตัดกับน้ำจิ้มรสจัดจ้านได้ดีเลยค่ะ ภาพรวมของทั้งสองจานนี้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูแกะสูตรร้านดังของเราในวันนี้ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จหน้าตาเหมือนเปี๊ยบอร่อยทั้งคู่เลยค่ะ คุณผู้ชมไปลองทำตามกันได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจรายการอาหารดีๆ แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่เพจข้าวพนมรุ้งด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้เชฟแอมมาแกะสูตรเมนูไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ